รุ่นสุดท้ายนะครับ ไม่เสร็จง่ายนะครับ บรรจุรัตนมงคลนะครับนี่ เด้อเป็นพระผงนะครับสามลังด้วยกันนะครับ
มาปฏิบัติธรรมนำ
<laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่
ในบ้านมันก็ดีดี อ้วนคือกัน
<laughs> ไปเห็นอยู่บ้านแม่ตุ่มครับตอนนั้นเพิ่นมาผมจนจำเราบ่ได้ครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ บรรจุรัตนมงคลนะครับ พระพุทธรูปองค์เก่านะครับ ที่วิหารนะครับชำรุดนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยนำมา ตรงนี้นะครับ นี่ปรึกษาคณะสงฆ์และเห็นพร้อมกันนะครับ ว่าสร้างพุทธรูปองค์ใหญ่ครอบนะครับ องค์เก่านี่ประมาณสามเมตรนะครับนี่ องค์ใหญ่ที่จะสร้างครอบนี่ห้าเมตรนะครับนี่ เด้อเลยบรรจุรัตนมงคลหลายครั้งแล้วนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเมตตานะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหามาบรรจุนะครับ แต่พระผงนี่มาแบบเงียบๆนะครับ จนครูบาอาจารย์ท่านกลับไปแล้วนะครับ ค่อยบรรจุนะครับ เห็นไอดีไลน์นี่ประโยคเก้ารูปแรกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระอาจารย์มหาวิรัตนะครับ เด้อนะครับเนี่ย <laughs> อันหลวงพ่อพรหัวส้นไม้ดังปักมาถ่ายวิดีโอเพิ่นคนมาเบิ่งหมื่นกว่าพุ่นเด้อ <laughs> ปีนขึ้นไปเพิ่นนั่น มาเฮ็ดงานอยู่นี่ครับ คนมาดูหมื่นห้านู่นนะครับเนี่ย เดี๋ยวไม่ดูหมื่นห้าตรงชนหรือเปล่านะครับ
ตะไคร้เตียงบ่
เพิ่นไปเอาหยด
ไผ
มากบ
บ่
แล้วปูน